สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอปอสวัสดีค่ะ FC ตามกันเขามาหลายหลายเนาะ
ครับผม
จนเบิกทรัพย์นี่อยู่บ่ได้
น่า
ตรงเร่งโอปอล่ะค่ะแม่นผู้ใดก่ออันเลขที่ว่าคุณอาคือแม่นคักแท้ค่ะ
ครับผม คุณอาครับผมเลขอาครับเลขอานะฮะแกให้มาแค่สองหางครับผม
เป็นอาแท้ๆบ่ค่ะ
ครับเป็นอาเป็นอาแท้ๆนี่แหละครับผม
อืมเพิ่นบ่
ย้ายมาจากพิษณุโลกมาอยู่อุดรนะฮะ
โอ้ยบ่หันให้ตัวใดก็ค่ะ
ครับ 107ครับผม
107
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอแก้ข่าวนิดนึงเนาะ
ค่ะ
คือตอนแรกอ่ะคุยกับอา คือผมเข้าใจว่าตัวเลขเนี่ยมาจากแถวบ้านแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับผมนู่นมาจากมุกดาหาร
ไปถามมาแล้ว
ถามมาแล้วครับผมต้องถ้าเกิด
โอ้
ยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
ค่ะคือ เพิ่นไปซื้อของน่ะเพิ่นไปได้มาแต่พุ่น
ใช่แกถูกหวยตลอดนะ
หางเดียว
หางเดียว
โอ้เพิ่นอักซื้อมาผู้เดียว
แกซื้อมาแกถูกตลอดนะแกก็มาบอกผมตลอดแต่ผมก็
ไม่ได้หัวซา
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่หัวซาหรอกแกไม่ให้สัมภาษณ์ <chuckles> อืม
โอ้ก็เลยแบบว่าเฮ็ดยากจักหน่อย
ครับผมเพราะว่าเป็นอาผมนี่แหละ
แต่ว่าเขาดูหลายก็เลยอดบ่ได้ก็เลยต้อง
อด อดไม่ได้เลย
ลงคลิปละ
ใช่ครับผม
FC ขอมาวุ่นวุ่นเลยค่ะช่องเบิกทรัพย์ก็ได้
ครับ
ค่ะ บัดนี้โอปอนี่ เป็นเพียงผู้เดียวที่ฮู้เลข
ก็เป็นอาผมเนาะ
ของเพิ่น ผู้อื่นบ่ฮู้
อาครับไม่มีใครรู้ครับผมเพราะว่าแกไม่บอกใครแกขนาดอยู่ในตลาดแกก็ ไม่ได้บอกใครนะ
โอ้เราย้านเราซื้อย้านซื้อบ่ได้
ครับ ใช่แกถูกอะงวดละแสนสองแสนเป็นประจำนะ
ป๊าด
เพราะว่าแกซื้อเยอะแล้วอีกอย่างแกได้แนวทางตัวเลขมามันมีแค่สองหางแค่นั้นเองมีสามตัวกับสองตัวแค่นั้นเอง
บนกับล่าง
ครับผมแกได้มาแค่นั้นถ้าเกิด ยังหลุดเนี่ยก็หลุดแค่งวดเดียว
อ
สองสามสี่ก็
ื
ยาวเลยอย่างงี้นะครับ
ม หลุดก็หลุดบ่หลายได้ขึ้นลง
ที่ผม ครับหลุดคือหลุดแบบงวดก่อนเห็นไหมที่แกให้มา70น่ะ
ค่ะ มันออก
07อะ แล้วมันออก06
06
อาครับผมใช่
แต่รอบนี้เพิ่นให้มา107 แม่นบ่ค่ะ
107 ครับผมครับใช่
ก็บ่คิดว่ามันสิมาอีกเนาะ
ครับผม
มาอีกพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าตัวเลขของเพิ่นนี่ FC ทาหลายค่ะ ถือว่าเป็นเลข หางเดียว
ครับผม
บนกับล่างสามตัวบนสองตัวล่างค่ะ
ครับ
ค่ะแม่นมีกับตัวกันบ่กี่ตัว
ครับผม
FC ก็เลยทาหลายงวดที่แล้วก็ ถืกนำ FC ผู้ถืกนำก็มีค่ะผู้เพิ่น
ครับก็ ดีใจด้วยนะครับเนาะสำหรับคนที่ถูกด้วย
ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ฝากมานำเบิกทรัพย์เนาะ
ครับ
ให้โอปอไป ไว้ค่าน้ำร้อนน้ำซ่าว่าซั่นป๊าด FC ถูกหลายเด้โอปอ
ครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
เพิ่นถูกแสนกว่า
FC ครับผม ปัดโธ่ จากไหนครับผม
เพิ่นเหมาล่างอย่างเดียวเลย
70เนี่ย
แม่น
โอ้ครับดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยเหมือน
ค่ะ เพิ่นเหมาคัก
เหมือนว่าเป็นสะพานบุญให้ FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับผม
ค่ะ เพิ่นถืกหลายเพิ่นได้ฝากมาให้ค่าน้ำมันโอปอ
<chuckles> ครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวก็สิมอบให้เนาะขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ้ยชื่อเด่นเพิ่นก็ได้เนาะ
โอ้ยอย่าไปเอ่ยชื่อเลยครับ
บ่เอาบ่บอกก็ได้ค่ะ เพิ่นก็จอบนี่ละงวดนี้เพิ่นก็จอบอีกเพิ่นก็ว่าขออีกนำแหน่
อืม ครับ ครับผม
ค่ะมื้อนี้โอปอก็บ่ทันรู้คือกันว่าได้บ่ได้
ยังครับผม
ให้โอปอเป็นผู้ต่อสายเนาะค่ะเนาะ
ครับเดี๋ยวผมจะต่อสายคุยกับ
ค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์
ครับผม
อันฟังเสียงเพิ่นก็ยังดีเนาะว่าเพิ่นได้บ่ได้ฟังจากปากเพิ่นสดๆเลย
ใคร ตอนแรกอะ
<laughs>
ผมขอไปถ่ายเนาะ
ถ้าอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
ขอถ่ายหน่อย
อืม
เนี่ยถ่ายแค่ไม่ได้เห็นหน้าเราไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่อยากดัง <laughs>
<laughs> เขาสิจำมันคันเฮาอันเขาสิจำเราได้เนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปอย่างเงี้ย
จ้า
เขาก็จะไม่ให้เลขแกอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเคล็ดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ
อืม บ่อันเพิ่นก็ย้านซื้อบ่ได้เพราะว่ามันดังมาแต่ทางมุก
ครับ ครับดังดังดัง
เพิ่นก็มาซื้ออยู่อุดรแม่นบ่
ครับเป็นเลขอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้ถามว่าเลขคำนวณเหรอหรือว่าเลขอะไรแกก็ไม่ยอมบอกผมนะ
บ่บอกบ่
ครับผมแต่ได้มาแค่
อืม
107กับอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองถ้าเป็นเลขคำนวณมันจะเยอะใช่ไหม
จ้า
อืม
ก็แสดงว่ารับอีหลีเอ้าให้โอปอโทรฟังให้ FC ได้ฟังเนาะพอได้อุ่นใจว่างวดนี้เพิ่นสิให้บ่ให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าให้ฟังเสียงเลยดีกว่า
ค่ะ ไปฟังเสียงนำกัน โอปอสิเป็นผู้โทรเด้อพี่น้องฟังเบิ่งเด้อฟังจากปากเพิ่นเด้อค่ะ
ครับผม
ว่าเพิ่นสิให้หรือบ่ให้งวดนี้ล่ะกะเพิ่นสิให้คันแม่นให้ให้ตอนใดหรือว่าได้เลขมาแล้วค่ะ
ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวเรา
ไปฟังนำกันจ้า
ฟังดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาให้โอปอต่อสายเนาะค่ะเนาะรบกวนโอปอเด้อค่ะ แต่ว่าคันได้เลขนี่โอปอก็สิลงของโอปอก่อน
โอ้ยผมลงช่องเดี๋ยวผมจะลงช่องผมก่อนเพราะว่า
ค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดที่สุด
อยู่ใกล้ชิดเพราะว่า
ค่ะ
ผมถือโทรศัพท์ไปเลย <laughs>
โอ้ จ้าเพิ่นสิถือโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์ฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็สิลงทันทีเลยด่วนเลย
แต่แกก็ไม่ให้ลงเหมือนเดิมแต่ว่าก็ต้องโทรเหมือนเดิมแหละเพราะว่าแกไม่อยากจะออก
โอ้ บ่
สื่อนะครับผม
เอาโอปอสิลงก่อนเอาเป็นว่าซั่นเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ เอาต่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอันนี้เบอร์นี้ได้ออีกเบอร์หนึ่ง
เออ
ทำอะไรอ่ะ
จะไปส่งเจยอนตลาด
โอ
วันนี้แตง้ไข่เข้า
FC เขาโทรหายิกยิกยิกเลย107เนาะ
<laughs> แม่จะกัน106เต็มเต็มเลยเนาะ
เออ
ต้องบอกไอ้
ทำไมเขาให้แม่นจังเลยนะ
เดี๋ยวนั้นให้พอมันใกล้ๆนู่นแล้วบอกเขา FT บอกเขา
เออ
<laughs>
<laughs> มาจากไหนเนี่ยตัวเลขมาจากไหนทำไมได้ไม่กี่ตัวเอง
พวกเขามาจากนู้นแล้วมุกก็เลย
โอ
พวกกัน้ เลาะน้ำโขง
มาจากเลาะน้ำโขง
เออ
โอ้ตอนแรกเอ้าตอนแรกเข้าใจว่ามาจากแถวพิโลกนะไม่ใช่เหรอ
<laughs> หมดแล้วเราเอาก็อ่านไปซื้อของมุกดาหารเนาะ
โอ้ โอ้
เลาะน้ำโขงบอกเขา
มาจาก <laughs> มาจากเลาะน้ำโขง
เออบอกเขาเลยบอกลงไปเลยเลาะน้ำโขง
<chuckles> ใกล้ๆวันเหรออาน
เออใกล้ๆวันแล้วเดี๋ยวก็นั่นตอนนี้เขามัน ยังไม่ได้แล้วอีกใกล้ๆวันนะโอ้มันเพิ่งออกเพิ่งไปเนาะ
อืมโอ้เขาให้มาแค่สองหางเองเนาะ
เออแต่ได้ขนาดนั้นเลย
อืม เป็นสูตรคำนวณเหรออันเนี้ย
ก็บอกแล้วศูนย์ ก็บอก0770ก็บอกอยู่แล้วให้กลับไปกลับมาอยู่ 107เนี่ยอ่านก็สั่งไว้กลับไปกลับมาได้ไหมล่ะ
อ่า เออถ้า106นี่อือหือจังเลย
เต็มเต็มเลยดังเลยอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ
<laughs> เราทักไกล
<laughs>
เอายังไงจะโทรบอกไอ้ยังไงก็โทรมา
โอ โอเคโอเคโอเค
เออ